สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะ Isuzu TFR นะคะทุกท่าน คันนี้เป็นกระบะตอนครึ่งนะคะตามในรูปเลยนะคะ ราคา 75,000 บาทค่ะ เครื่อง 2,500 cc นะคะ รถขับใช้งานได้ปกตินะคะ สีสันตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน สีมีแลกเกอร์ลอกนะคะ สีสันรอบคันไม่สวยเนาะ เน้นใช้งานนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ใช้งานได้ครบปกตินะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่รังสิตคลอง5 ปทุมธานีค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในตามในรูปเลยค่ะทุกท่าน นี่เป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ของ Isuzu แท้นะคะทุกท่าน 75,000 บาทค่ะ ภาษีพรบนะคะ 17 มีนา ปี 65 นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการโทรนัดคุยกับเจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ